สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะจะพามาดูวิธี แก้ไขโถฉี่น้ำทิ้งนะ น้ำทิ้ง ที่อยู่ใต้อาคารใต้ฝ้า มันรั่วมันตัน กดโถฉี่แล้วมันล้นออกโถข้างบนอ่ะมันไม่ลงท่อน้ำทิ้งมันล้นทะลักทะลักออกมา บนโถเลย งานนี้ เราตรวจดูตรงใต้โถก็ไม่ตันนะไอ้ที่ตันคือตรงท่อน้ำทิ้ง วันนี้เราเลยทำการ แกะฝ้าซึ่ง เป็นฝ้าไม้ระแนงนะ ไม้ระแนง แกะยากไม่ใช่ฝ้าทั่วไป ต้องตัด ไว้แล้วเสร็จงานแล้วก็ต้องทำให้เหมือนเดิมด้วย แล้วก็ให้มันสวยเหมือนเดิมด้วย ก็มาดูครับว่า งานแก้ท่อน้ำทิ้งรั่ว ใต้ฝ้าไม้ระแนงบนฝ้าใต้ บนฝ้า ไม้ระแนงมันจะทำยากทำง่ายขนาดไหนแต่เราเป็นช่าง มันก็ มีความยากหน่อยแต่ก็ต้องทำครับเพราะว่าลูกค้าเขาเดือดร้อนเราต้องแก้ไขให้ไปดูกันครับว่า มันจะยากจะง่ายขนาดไหนแล้วก็ เราจะใส่ตัวไหน สายกันทรุดสายยางยืดหยุ่นได้แบบไหนยังไงไปดูกันเลยครับไป ตอนนี้เราก็ปาดช่อง ไม้ระแนงออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปดู <coughs> ว่าเขาทำ ไว้แบบไหน อันนี้ท่อโถฉี่เนี่ย เขามาฝากกับท่อน้ำทิ้ง2 นิ้ว เนี่ยอันนี้ท่ออ่างล้างหน้าเขาฝากเป็นท่อเดียวกัน ไปนู่นเลยไปทิ้งลงข้างล่างใต้ตึก อันนี้คือท่อส้วม เราจะต้องตัดใส่3 ทาง4 นิ้วลงนิ้วครึ่ง เพื่อจะมารับโถฉี่ นู่น วันนี้เราจะมาแก้ท่อนะท่านผู้ชมนะเนี่ย มันไกลไป อยู่ห่างๆหน่อย อันนี้คือท่อโถฉี่ ที่ช่างเลยเขาต่อไว้มารวมกับท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ไปรวมไปทิ้งนู่น ทีนี้กลิ่นมันขึ้น ขึ้นไปพื้นห้องน้ำข้างบนเพราะว่าท่อน้ำทิ้งรวมกับโถฉี่ วันนี้เราจะมาแยกโถฉี่ออกต่างหากไม่รวมกับน้ำทิ้ง จะเอาโถฉี่ไปรวมกับท่อส้วม มันจะเป็นการทำที่ถูกต้องอันนี้เขาทำผิดนะ วันนี้เรามาแก้ มาดูกันยาวๆครับท่านผู้ชม อันนี้นิ้วครึ่งนะ อันนี้2นิ้ว อันนี้4นิ้วเราจะเอาท่อโถฉี่ลง4นิ้ว นะเราตัดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะ เนี่ยท่อส้วม เนี่ยท่อส้วมใส่สายยางกันสุด แล้วตัวนี้ เราจะเข้าโถฉี่นี่โถฉี่นะ แล้วก็น้ำทิ้งตัวเดิมเนี่ยตัวเนี้ย เราต่อเข้าเส้นเดิมมัน คือเส้นนี้ แค่นี้เอง เราทำให้ถูกต้อง อย่าทำแบบ ที่ผ่านมาไม่ดีนะครับ ลูกค้าไม่สบายใจ โอเคนะครับ ตอนนี้ท่อส้วมแล้วก็ต่อเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ เท่ากับทั่วโถฉี่นะเนี่ย แยกมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเป็นตัวเอสด้วย ตัวนี้ดักน้ำดักกลิ่นนะเนี่ย ก็เหลือแต่ท่อน้ำทิ้งตัวนี้นี่ เอาเข้าตัวสายยางนี้มาดูกันต่อครับ